สวัสดีครับ ตอนนี้ในเซิร์ฟเวอร์ไทยเราก็มีอัปเดต patch ใหม่เข้ามา แล้วก็เพิ่มลูกเล่นใหม่ให้เรามาด้วย นั่นก็คือโหมดศูนย์ฝึกฝนนะครับ ถ้าใครเล่นฟอนต์เวอร์ชันภาษาไทยเนี่ย ในเกมเขาน่าจะใช้คำว่าศูนย์ฝึกฝนกลางนะคำอธิบายของเขาก็จะงงๆนิดนึง ผมเดาว่าน่าจะเป็นเพราะว่าต่างชาติเขาแปลแหละ ก็จะออกในบริบทของเขาอยู่ก็ไม่เป็นไร เอาเป็นว่าเดี๋ยวผมพาไปทัวร์ให้ดูกันนะครับว่าข้างในมีอะไรบ้าง อย่างแรกเลยก็คือตามตัวอย่างที่เขาไกด์มาให้เนอะก็คือ Member Training นะครับ พอเราเข้ามาในนี้แล้วนะครับ มันก็จะมีช่องให้ใส่ตัวละครนะครับ อย่างที่เราเห็นในภาพ มันก็จะแบ่งเป็น สอง ฝั่งก็คือฝั่งด้านบน หรือจะเรียกตรงกลางก็ได้ครับ กับแถวด้านล่างที่เป็นแถบ ด้านบนทั้ง แปด ช่องนี้ครับก็คือหัวหน้าทีมครับ ซึ่งหัวหน้าทีมตรงนี้ครับหน้าที่ก็คือว่าเราจะต้องเอาตัวที่เลเวลสูงที่สุด แปด ตัว อันนี้ครับเอาแค่เลเวลเท่านั้นนะครับ เพราะว่าเราไม่ได้จะไปฟอร์มทีมแข่งกับอะไร เราแค่จะเอาเลเวลทั้ง แปด ตัวเนี่ยมาเฉลี่ยกันเพื่อหาค่า Training Level ครับ ซึ่งใน ไอ ดี ของผมอันนี้เนี่ยเฉลี่ยออกมาแล้วจะได้ Training Level สี่สิบหก นะครับ อันนี้เป็น ไอ ดี รองนะครับ ไม่ใช่ ไอ ดี หลัก แล้วเราก็กด Confirm ไป Training Level จะมีผลกับตัวละครที่เราใส่ในแถบล่างอันนี้นะครับ ก็คือว่าถ้าเราเอาตัวละครที่เลเวลน้อยกว่า Training Level มาใส่ในช่องแถบข้างล่างนี้เนี่ย ตัวที่เราเอามาใส่เนี่ยครับ เลเวลมันก็จะขึ้นมาตาม Training Level ของเราเลยนะครับ ซึ่งใน ไอ ดี ของผมตอนนี้ก็คือจะขึ้นมาอยู่ที่เลเวล สี่สิบหก ตาม Training Level เลย แต่ขึ้นอันนี้เนี่ยไม่ใช่การขึ้นถาวรนะครับ ตัวละครต้นทางเนี่ยเลเวลก็ยังเท่าเดิมอยู่ เพียงแต่ว่าถ้าเราเอาตัวที่ใส่เนี่ยไปลงแข่งอะไร มันก็จะอิงเลเวลจาก Training Level แทนครับ ไม่ได้อิงจากเลเวลต้นทาง แต่ถ้าเกิดว่าเราถอดตัวข้างล่างออกเนี่ยเลเวลมันก็จะกลับไปอยู่ที่เก่าตามที่ผมเข้าใจนะ อีกเรื่องหนึ่งที่สำคัญเกี่ยวกับ Training Level นะครับ ก็คือว่ามันสามารถปลดล็อกการอัปเกรดดาวม่วงได้ โดยไม่จำเป็นต้องให้มีตัวที่เราขาดก่อนด้วยครับ อย่างอันเนี้ยครับของผมขาดอะตอมิกอยู่เลยอัพดาวม่วงไม่ได้ แต่พอ Training Level ของผมเนี่ยถึงเกณฑ์ที่เขากำหนดไว้แล้ว ผมก็จะสามารถอัพดาวม่วงของจักรพรรดิเด็กได้ทันทีด้วยครับ ซึ่งอันเนี้ยผมไม่แน่ใจนะครับว่าตัวที่เราจะอัพดาวม่วงเนี่ยมันจำเป็นว่าจะต้องใส่ไว้ในกลุ่มหัวทีมด้วยหรือเปล่านะครับ เพราะว่าอันนี้ของผมใส่จักรพรรดิเด็กไว้ในกลุ่มหัวทีมไปเลยตั้งแต่แรกครับ ถัดมาก็จะเป็นที่ skill training นะครับ หลักการใช้ของ skill training เนี่ยมันก็จะเหมือนกับ level training เลยครับ เพียงแต่ว่าอันนี้มันจะไม่ใช้วิธีแปะตัวละครมาหารกันนะ มันจะใช้วิธีให้เราอัพโดยตรงเลย ยกตัวอย่างเช่นอย่างอันนี้นะครับ ผมใส่โซนิกเพิ่มเข้าไปอีกตัวหนึ่งนะครับ ส่วน skill level เนี่ยก็จะเป็นตามนี้นะครับ ของ Basic เนี่ยผมอัพไปเลเวลสี่แล้ว และ Ultimate ผมก็อัพไปถึงเลเวลสามแล้วนะครับ ทีนี้พอไปดูที่เลเวล skill ของ Sonic นะครับเลเวลมันก็จะอิงตามที่เราอัพเลย ซึ่ง Sonic ของผมเนี่ยไม่ได้อัพอะไรเพิ่มเลยนะครับ แต่ skill level ของ Sonic ครับมันก็ขึ้นมาด้วย เพราะว่าผมอัพตัว skill ใน skill training ทีนี้สมมุติว่าถ้าผมอัพ Basic เนี่ยให้เป็นเลเวลห้านะครับ อย่างนี้ skill level ของ Sonic เนี่ยมันก็จะขึ้นมาเป็นเลเวลห้าตามครับ แต่สมมุติว่าถ้าเกิดผมอัพ skill level ตัวโซนิกที่เป็นต้นทางเนี่ยครับ เดี๋ยวผมอัพให้ดูก่อนนะ สมมุติว่าผมอัพให้เป็นเลเวลห้าแล้วกันนะครับ อ่า อันนี้ห้านะ อันนี้มันก็ อ่า ผมอัพเป็น ผมอัพเป็นหกดีกว่า อ่าเลเวลหกแล้วนะ ทีนี้เนี่ยตัวเกมมันก็จะอิงเลเวลจากตัวต้นทางแทน เพราะว่าตัวต้นทางเนี่ยมันมี skill level ที่สูงกว่าเลเวลจากศูนย์ฝึกฝนที่เราอัพเอาไว้นะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับก็คือว่าถ้าเราไม่รู้ว่าตัวที่เราโฟกัสอยู่เนี่ยกำลังใช้เลเวลของอันไหนกันแน่ ให้เราสังเกตที่สีตัวเลขนะครับ อย่างของโซนิกเนี่ยครับเลเวลสีเขียวก็หมายความว่ามันอิงเลเวลจากในศูนย์ฝึกนะครับ เพราะว่าศูนย์ฝึกเนี่ยมีเลเวลที่มากกว่า ส่วน basic เนี่ยมันเป็นสีขาวก็แปลว่าในตัวต้นทางเนี่ยมันมีเลเวลที่มากกว่าในศูนย์ฝึกครับ หลักการเรื่องเลเวลมันก็จะประมาณนี้นะครับ อีกเรื่องหนึ่งเกี่ยวกับเรื่อง level training นะครับ ก็คือว่าเราสามารถอัปเกรด skill ให้กับตัวละครทุกตัวนอกเหนือจากตัวที่เราวางไว้ได้ด้วยเหมือนกันครับ อันดับแรกเนี่ยให้ดูที่ขอบวงกลมสีดำของ Basic Skill ของเนี่ยครับของคาบุโตะก่อนนะครับ อันนี้ผมเอามา rerun ใหม่ให้ดูก่อนนะครับ สังเกตตรงมุมล่างซ้ายครับ มันจะมีปุ่มให้อัปเกรดอยู่ เพียงแต่ว่ามันจะมีเงื่อนไขอยู่ก็คือว่ามันจะต้องมีเลเวลอัปเกรดทั้งหมดตามจำนวนที่กำหนดเอาไว้นะครับ พอเราเข้ามาแล้วเนี่ยครับ มันจะมีให้เลือก สาม อันนะครับ Basic Ultimate กับ Passive ให้เลือกอัพ สาม อัน แต่ว่ามันจะต้องปลดเงื่อนไขที่อยู่ตรงกลางนี้ก่อนนะครับ อย่าง Basic มันต้องการ ห้า ผมก็จะอัพให้ครบ ห้า ก่อนนะครับ ซึ่งไม่จำเป็นนะครับว่าจะต้องอัพ Basic เท่านั้น ผมไปอัพ Ultimate อ่า แล้วกลับมาอีกทีมันก็จะครบ ห้า แล้ว ทีนี้ก่อนจะอัพเนี่ยเราไปดูตรง skill ก่อนนะครับ ผมจะอัพตัว Basic Skill นะครับ ตรงนี้เนี่ยมันจะเพิ่มพลังโจมตี ยี่สิบสอง หน่วยต่อหนึ่งเลเวลที่เราอัพเนอะ ถ้าผมอัพ skill level เมื่อกี้นี้ไปเนี่ยค่าพลังโจมตีต่อหนึ่งเลเวลเนี่ยมันก็จะสูงขึ้นตามจำนวนครั้งที่ผมอัพไปครับ อย่างอ่าเดี๋ยวผมจะอัพให้ดูแล้วนะ เนี่ยครับ ถ้าผมกดอัปเกรดไปปุ๊บ มันก็จะเพิ่มขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ ทีนี้พอไปดูที่ skill level เนี่ยครับ มันก็จะขึ้นมาจากเดิม ยี่สิบสอง เป็น ยี่สิบสี่ แล้ว เพราะมันบวกมา สอง ก็คือ สิบเปอร์เซ็นต์ จากที่อัพไปเมื่อกี้นี้ ซึ่งอันนี้เนี่ยมันจะเป็นทุกตัวเลยครับ ไม่ใช่แค่เฉพาะตัวใดตัวหนึ่งตัวเดียว คร่าวๆก็ประมาณนี้ครับ skill อัปเกรด ถัดมาก็คืออันนี้นะครับ ออกสำรวจ โหมดนี้เนี่ยครับคร่าวๆก็คือว่าเราจะเอาตัวละครในสายเดียวกันทั้ง สี่ สายเนี่ยให้มันออกไปฟาร์มหาของเองอัตโนมัติครับ ก็คล้ายๆกับเกมแนวที่เราต้องเซตตัวละครให้มันฟาร์มหาของเองเหมือนประมาณ Idle ประมาณนี้ ซึ่งเราจะทำได้ทั้งหมดเนี่ยสี่ทีมก็แบ่งเป็นตามสายทีมของพวกสายต่อสู้ สายพลัง สายอุปกรณ์ แล้วก็สายเทคนิคครับ อย่างอันนี้เนี่ยผมจะฟอร์มทีมสายต่อสู้ก่อน แล้วเดี๋ยวผมจะ challenge บอสให้ผ่านนะครับ พอยิ่งผ่านด่านมากขึ้นเนี่ยของที่เราได้มันก็จะ drop มากขึ้นตามด่านที่เราผ่านด้วยครับ อีกเรื่องหนึ่งที่สำคัญนะครับก็คือโหมดสำรวจอันนี้เนี่ยจะ drop หนังสือเล่มสีม่วงที่เห็นกันอยู่นี้ด้วยครับ ซึ่งไอเทมอันนี้เนี่ยจะเอาไว้ใช้อัปเกรด skill ในหมวด skill training นะ ส่วนจะหาได้จากไหนบ้างนอกจากที่นี่เนี่ยที่ผมเจอเนี่ยก็จะมาจากการซื้อของในร้านค้าด้วยการเติมเงินทางหนึ่งด้วยนะครับ แต่ผมก็บอกไม่ได้นะว่าสามารถใช้เพชรซื้อด้วยได้หรือเปล่า เพราะในร้านค้าผมยังไม่เห็นมีขายด้วยเพชรนะครับ แล้วก็ถัดไปจะเป็นโหมดสุดท้ายนะครับ ก็คือโหมดฝึกฝนแยกประเภทตามสายครับ โหมดอันนี้เนี่ยจะไม่มีอะไรมากครับ คร่าวๆก็คือว่าให้เราเอาไอเทมที่ได้จากการปล่อยตัวเราไปฟาร์มในโหมดเมื่อกี้นี้มาอัปเกรดครับ การอัปเกรดทุกครั้งเนี่ยอย่างแรกเลยจะเพิ่มค่า stat ให้กับสายนั้นๆทุกตัวก่อนครับ เดี๋ยวผมลองอัพให้ดูก่อนนะ แต่ว่าผมไม่รู้ว่าอันนี้อัพถึงไหม อ่าอันนี้ของผมยังไม่ถึง tier นะครับ ไม่เป็นไรครับ คร่าวๆก็คือว่าพอเราอัพถึง tier แล้วเนี่ยสายนั้นๆเนี่ยก็จะได้ค่า speed เพิ่มขึ้นมาอีกด้วยครับ แล้วก็เราก็จะได้ item ที่เหมือนลูกบาศก์สีฟ้าๆนี่เอามากดอัพตรงกลางด้วย ซึ่งไออัพตรงกลางเนี่ยมันก็จะเป็นคล้ายๆกับ bonus effect อีกทีนึง ก็คร่าวๆก็จะเป็นประมาณนี้นะครับกับอัปเดต patch ล่าสุดของเซิร์ฟไทย ถ้ามีอะไรเพิ่มเติมก็ติชมหรือแนะนำกันเข้ามาได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้ผมขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ